สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณนินาทุกท่านนะคะเจอกันเช้าวันใหม่วันนี้นะคะพี่น้องคงได้รับพระพรและมีความสุขกันมากมายพี่น้องที่รักค่ะทุกวันนี้เราจะเห็นข่าวทางด้านหนังสือพิมพ์หรือมีเดียต่างๆที่หลายๆคนนะคะถูกจับด้วยข้อหาต่างๆนานานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอร์รัปชันการช่วยเหลือด้านอื่นๆที่อาจจะผิดกฎหมายหรืออาจจะเป็นการขายของจำหน่ายทำธุรกิจออนไลน์ที่อาจจะมีการหลอกลวงกันแต่เมื่อเรามองถึงส่วนลึกแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นเป็นคนที่ต้องการนะคะการช่วยเหลือเป็นคนที่มีปัญหาด้านการเงินเศรษฐกิจและมีปัญหาด้านต่างๆมากมายนะคะ หมอมีความเชื่อว่าพื้นฐานจิตใจของคนเหล่านี้แล้วเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะแต่ว่าเขาอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเช่นการเป็นหนี้สินหรือความจำเป็นของเรื่องเศรษฐกิจของครอบครัวเป็นต้นนะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้พี่น้องหลายๆคนอาจจะอยู่ในสภาวะแบบนั้นและพี่น้องอาจจะมองหานะคะหนทางรอดหนทางเดียวนะคะในวันนี้เรามาอ่านกันค่ะ ในพระวจนะอิสยาห์นะคะบทที่สี่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสองกล่าวไว้ดังนี้คือมวลมนุษย์ทั่วแผ่นดินโลกเอ๋ยจงหันมาหาเราและรับการช่วยให้รอดเพราะเราเป็นพระเจ้าและไม่มีอื่นใด และไม่มีอื่นใดพี่น้องพูดพร้อมกันนะคะ ไม่มีอื่นใดนะคะไม่มีอื่นใด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่มาหาเราในวันนี้เป็นพระธรรมอิสยาห์นะคะบอกกับเราว่ามวลมนุษย์ ทั่วแผ่นดินโลกเลยนะคะไม่ว่าใครก็ตามในตรงนี้ไม่มีขีดจำกัดไม่มีข้อยกเว้นไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าพี่น้องหรือท่านจะทำอาชีพการงานอะไรท่านจะเป็นใครก็ตามนะคะวันนี้พันธสัญญานี้มาหาท่านแล้วพระองค์บอกกับเราว่าจงหันมาหาเราและรับการช่วยให้รอดขอบคุณพระเจ้าอย่างยิ่งนะคะวันนี้ฟังแล้วชื่นใจนะคะพระองค์บอกว่าหันกลับมาหันกลับมากลับใจใหม่ แล้วก็ละทิ้งสิ่งเก่าๆ หันเข้ามาหาใครคะเข้ามาหาพระองค์นะคะหันเข้ามาหาพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และรับการช่วยให้รอดค่ะพี่น้องพระเยซูคริสต์ชื่อของพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระเยซูคริสต์ถูกส่งมาโดยพระเจ้าในรูปแบบของมนุษย์แล้วพระองค์เองก็บอกว่าผู้ที่มีภาระและ ความทุกข์ยากแบกหนักมากเลยนะคะจงเข้ามาหาเราและเราจะทำให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุขพี่น้องที่รักคะในพระวจนะนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะ พระองค์บอกว่าเราเป็นพระเจ้าและไม่มีอื่นใดค่ะไม่มีอื่นใดนะคะหมอต้องทำมือแบบนี้เลยนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้พี่น้องอาจจะแสวงหาพระใดๆก็ตามหาสิ่งใดๆก็ตามนะคะแต่พระวจนะบอกกับเราว่ามาหาพระองค์มาพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์องค์เดียวเท่านั้นที่จะช่วยให้ท่านได้รอด ที่จะช่วยให้ท่านได้รอดนะคะ วันนี้ขอเป็นหนึ่งกำลังใจของพี่น้องทุกคนของทุกคนบนโลกใบนี้เลยนะคะ ที่จะเข้ามาหาพระองค์นะคะ และบอกพระองค์ว่าเราต้องการการช่วยเหลือจากพระองค์ และพระองค์จะทำให้ท่านรอดนะคะ หายเหนื่อยและเป็นสุขค่ะ พระเจ้าอวยพระพรท่านในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ